ความหมายของกฐิน เมื่อหนังสืออนุสรณ์งานกฐินปีพุทธศักราช 2514 ได้แจกไปแล้ว ก็มีผู้มาถามถึงเรื่องหน้าปกหนังสือนั้น จะมีรูปจระเข้ข้างหนึ่งและรูปนางมัจฉาอีกข้างหนึ่ง มีความหมายอย่างใด นึกว่ายังมีไม่น้อยที่ท่านไม่เข้าใจความหมายรูปจระเข้กับนางมัจฉา ข้าพเจ้าก็ขอเรียนว่าเป็นธงซึ่งหมายถึงการทำบุญทอดกฐิน โดยเฉพาะซึ่งสมัยนี้ทางจังหวัดพระนครไม่ค่อยได้เห็น แต่ตามชนบทภาคกลางบางแห่งก็ยังใช้ธงเครื่องหมายประจำกฐิน ในยุคนี้ส่วนมากมักใช้ธงธรรมจักรแทน และใช้ได้ทั่วไปในงานกุศล เรื่องนี้สมัยที่ข้าพเจ้ายังเด็กเคยเห็นมีการแห่กฐินไปทอดตามวัดนั้น ส่วนมากเขาจะมีธงจระเข้กับนางมัจฉา ซึ่งเอาลำไม้ไผ่ทำเป็นเสาธง โดยริดกิ่งข้างล่างออก เอาไว้แต่ปลายกิ่งเล็กๆอยู่บนยอด แล้วมีผ้าขาวกว้างประมาณศอกกว่า ยาวประมาณ2 เท่าของส่วนกว้าง หรือจะกว้างกว่ายาวกว่าก็ได้ เขียนรูปจระเข้และรูปนางมัจฉาด้วยหมึกสีดำ ผ้าธงนี้เขาใช้เย็บข้างล่างและข้างบนเป็นช่อง เพื่อเอาไม้ขนาดนิ้วมือสอดเข้าไป ให้ไม้โผล่ออกมา เพื่อใช้เชือกผูกโยงสองข้างเป็นสามเหลี่ยม ผูกติดปลายส่วนข้างล่าง ข้างล่างสอดไม้ไว้เช่นกัน เพื่อให้ธงกลางอยู่ตลอดเวลา เมื่อทอดกฐินเสร็จแล้วก็ต้องเอาธงนี้ไปปักไว้หน้าวัด เพื่อให้ผู้ที่ผ่านไปมารู้ว่าวัดนี้ได้ทอดกฐินแล้ว ผู้คนสมัยก่อนก็จะยกมืออนุโมทนาในการกุศลกฐินด้วย ฉะนั้นธงจระเข้และนางมัจฉานั้นจึงเป็นเครื่องหมายการกฐินที่จำเป็นในสมัยก่อน เพราะเวลาแห่สามารถจะรู้ได้ว่าเป็นแห่กฐิน ผิดกว่างานบุญอื่นๆหรือแห่ผ้าป่าที่นิยมทอดกันมา ธงจระเข้สมัยก่อนยังมีประโยชน์ เมื่อจวนเวลาจะสิ้นวันหมดฤดูหน้ากฐิน แล้วก็จะมีหมู่ผู้ศรัทธาใจบุญจะใช้เรือเดินทางไปตามแม่น้ำลำคลอง ในเรือมีไตรเครื่องกฐินไปพร้อม และพร้อมที่จะทอดได้ทันที สมัยก่อนมีเพียงไตรเดียวก็ทอดได้ เมื่อเห็นว่าวัดไหน ไม่มีธงจระเข้ปักไว้หน้าวัด ก็จะรู้ว่าวัดนั้นกฐินตกค้าง ยังไม่มีใครรับทอด ก็จะขึ้นไปหาท่านสมภาร เมื่อรู้แน่ว่าวัดนี้ไม่มีใครจอง ไม่มีใครทอด เมื่อเกินเวลาผ่านเลยไปแล้ว ก็จะเป็นกฐินตกค้างปี ท่านผู้ที่ศรัทธาใจบุญก็จะจัดการทอดทันที มีผ้าไตรผืนเดียว นอกนั้นก็ถวายปัจจัย ซึ่งง่ายดีไม่ต้องมีพิธีอะไรมากมาย แต่ยุคนี้การทอดกฐินต้องเป็นกฐินสามัคคีส่วนมากบางวัดพระอยากได้เงินเข้าวัดมากๆต้องสร้างโน่นสร้างนี่ ต้องรวมทุนทรัพย์เพราะทั้งโบสถ์และศาลาเก่าแก่กำลังจะผุพัง ต้องบอกบุญเรี่ยรายเป็นการใหญ่ นี่เป็นปัจจุบันนี้ทำให้มนุษย์ใจบาปหยาบช้า ไม่มีศาสนาสวมรอยทำชั่วหลอกลวงพระและต้มชาวบ้านที่มีจิตศรัทธาทำให้ศาสนามัวหมองกฐินส่วนบุคคลก็น้อยลงหายไป ธงจระเข้ก็หายไปด้วยมีธงธรรมจักรสีแดงพื้นเหลืองมาแทนเพราะใช้กับงานทางศาสนาได้ทุกอย่าง จึงแยกไม่ออกว่างานกฐินหรือว่างานบุญใด ฉะนั้นคนรุ่นหลังจึงมักไม่รู้ความหมายของธงจระเข้ว่ามีความเป็นมาอย่างใด ต้นเรื่องความเป็นมาของธงจระเข้งานกฐินนี้ข้าพเจ้าได้รับคำบอกเล่าจากผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ คล้ายนิยายตำนานของบ่อเกิดแห่งต้นเหตุท่านเล่านิยายบรมโบราณให้ฟังว่า ครั้งก่อนมีเศรษฐีขี้เหนียวผู้หนึ่งไม่ชอบทำบุญให้ทาน อดทนต่อการกินอยู่ง่ายๆไม่ใช้จ่ายเท่าที่ควร ได้เงินมาก็ได้แต่เก็บไว้ทำตัวเป็นคนเข็นใจ คนมีก็เหมือนคนจนยากแค้นเพราะไม่มีเงินใช้ให้เป็นประโยชน์ มีแต่ความงกทรัพย์สินได้รวบรวมเงินทองใส่โอ่งนำไปฝังไว้ที่ดินของตนอยู่ใกล้บ้าน โดยไม่ให้ใครรู้เห็นแม้แต่บุตรภรรยาก็ไม่รู้ ที่ฝังทรัพย์สมบัตินั้นใกล้กับแม่น้ำฉะนั้นเมื่อตนตายไปแล้วก็เกิดเป็นจระเข้คอยเฝ้าสมบัติเป็นจระเข้ที่ดุร้าย เป็นเจ้าถิ่นใหญ่กว่าจระเข้ทั้งหลายอยู่ในแถบนั้นเพราะหวงสมบัติ ต่อมาน้ำค่อยๆเซาะตลิ่งพังลงทีละเล็กทีละน้อย จนจะถึงที่ฝังสมบัติจระเข้ตัวนั้นไม่รู้จะทำอย่างไรดี ถ้าตลิ่งพังก็ทำลายทรัพย์สมบัติที่ตนได้อุตส่าหาได้แล้วนำมาฝังไว้ หากตลิ่งพังทรัพย์สมบัติก็จะตกลงไปในน้ำสายน้ำก็จะพัดกระจัดกระจายไป ก็เป็นอัน สุดสิ้นกัน เมื่อไม่มีทางรักษาสมบัติต่อไปได้จระเข้ตัวนั้นก็ไปเข้าฝันลูกชายในร่างมนุษย์ ผู้เป็นพ่อบอกว่า พ่อเดี๋ยวนี้เกิดเป็นจระเข้เฝ้าสมบัติแต่บัดนี้ตลิ่งจะพังกำลังจะทำลายทรัพย์สมบัติที่พ่อหามาได้ซึ่งฝังไว้ จะพังลงน้ำหมดแล้วขอให้ลูกจงไปขุดเอาทรัพย์สินเหล่านั้นแล้วนำไปทอดกฐินและสร้างกุศลที่เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาต่อไป แล้วอุทิศกุศลกรวดน้ำไปให้พ่อด้วย จะได้ไปเกิดเป็นมนุษย์เสียที ว่าแล้วก็บอกชี้ที่ฝังทรัพย์ให้ลูกชายได้รู้พร้อมทั้งมีเครื่องหมายบอกไว้ให้ตรงไปขุดตามที่พ่อบอกอย่าช้าให้รีบจัดการ เมื่อลูกชายตื่นขึ้นก็จำความได้แม่นยำ นึกว่าพ่อนี่เป็นคนตระหนี่แม้จะตายไปแล้วก็หวงสมบัติจิตยังจดจ่อกังวลอยู่ในทรัพย์สินเงินทองจึงต้องไปเกิดเป็นจระเข้ คอยเฝ้าทรัพย์ ควรเราจะไปขุดนำมาทำบุญสร้างกุศลอุทิศเพื่อให้พ่อได้เกิดเป็นมนุษย์ต่อไป แล้วต่อมาลูกชายก็ไปขุดทรัพย์ตามที่พ่อได้เข้าฝันบอกที่ฝังไว้ ซึ่งก็ได้ทรัพย์สินจริงตามที่พ่อบอกทุกประการ ลูกชายก็ไปจองกฐินที่วัดแห่งหนึ่งใกล้น้ำ เมื่อถึงหน้าฤดูกฐินน้ำหลาก ลูกชายก็จัดการทอดกฐิน แห่แหนทางน้ำสนุกสนานมีเรือองค์กฐินตกแต่งสวยงาม มีธงจระเข้ปักไว้หน้าเรือ และถือว่าเป็นเจ้าของกฐิน และนับว่าแปลกมหัศจรรย์ที่มีจระเข้ตัวใหญ่นำฝูงว่ายนำเรือกฐินไปถึงวัด แล้วก็จมหายไป ในสมัยต่อมาชาวบ้านชาวเมืองก็พากันเชื่อแน่ว่าเมื่อมีธงจระเข้ปักไว้หน้าเรือกฐิน พวกสัตว์น้ำที่ดุร้ายก็จะไม่ดุร้ายทำอันตรายคนในงานกฐิน ในสมัยก่อนในวัดพุทธศาสนามักอยู่ริมแม่น้ำงานกฐินจึงมักมีการสนุกสนานด้วยการแข่งเรือเรือพาย ทั้งหญิงชายหนุ่มสาวเขาว่ากันว่าแม้เรือจะล่มไปเวลานั้นพวกจระเข้ก็จะไม่ทำอันตรายเพราะถือว่าจระเข้ที่มาในเวลานั้นต่างก็โมทนากุศลกฐิน นี่เป็นเรื่องเก่าแก่บรมโบราณเล่าต่อๆกันมา เมื่อจะถามว่าแล้วนางมัจฉาเกี่ยวอะไรกับกฐินล่ะ ข้าพเจ้ายังหาที่มาตอบให้ทราบไม่ได้ แต่ก็เดาว่าการเขียนจระเข้ตัวแรกนั้นเป็นตัวผู้ ฉะนั้นการที่จะเขียนตัวเมียเป็นคู่คงแยกกันไม่ออก ดูก็ไม่รู้ในสายตาของคนทั่วไป หรือผู้เขียนรูปจระเข้ก็นึกไม่ออกว่าผิดแปลกแตกต่างกันอย่างใด ตรงไหน ในระหว่างตัวผู้กับตัวเมีย ถ้าจะสมมุติก็ต้องเขียนตัวหนังสือไว้ใกล้รูปว่าจระเข้ตัวผู้ และอีกตัวว่าจระเข้ตัวเมีย เพื่อให้เป็นคู่กัน แต่มันออกจะรุ่มร่ามเกินไป ก็คิดว่าควรเขียนเป็นนางมัจฉาให้เป็นคู่ สมสู่กับจระเข้ เห็นแล้วเข้าใจง่ายเห็นชัดว่าเป็นตัวเมีย เห็นจะเป็นเหตุนี้ จึงมีนางมัจฉาคู่กับธงจระเข้ในสมัยก่อนตลอดมา แต่ในยุคปัจจุบันนี้เราไม่เห็นหรือจะมีข้าพเจ้าก็ไม่ทราบ แต่สมัยก่อนมีขายตามร้านสังฆภัณฑ์แถวเสาชิงช้า เรื่องธงกฐินสมัยก่อนความหมายของธงกฐินคิดว่าผู้ที่ยังไม่เข้าใจเรื่องหน้าปกหนังสืออนุสรณ์งานกฐิน ปี 2514 ก็คงจะพอเป็นทางที่จะเข้าใจบ้างไม่มากก็น้อย เมื่อพูดถึงทอดกฐินทางภาคกลางแล้ว ก็อดนึกถึงการทอดกฐินภาคอีสานไม่ได้ แม้ในยุคนี้จะยังถือเป็นประเพณีการทอดกฐินบางรายทางภาคอีสานกลางคืนก็จะมีหมอลำมาแสดงฉลองกฐิน สิ่งที่น่าเศร้าก็คือในงานมีการล้มวัวควายล้มหมู เพื่อเอาเนื้อมาปรุงอาหารเพื่อเลี้ยงพระเลี้ยงคนอย่างสนุกสนาน ถ้าคิดแล้วก็จะเห็นว่า สร้างบาปในงานบุญ ย่อมได้กุศลไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องนัก ถ้าจะถามว่าทำไมจะต้องทำบาปในงานบุญ เขาก็จะแก้แย้งตอบว่า บ้านนอกบ้านนาถ้าไม่ฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าหมู แล้วจะเอาอาหารเลี้ยงพระ เลี้ยงคนจากไหน หาซื้อก็ไม่มีนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดควรจะหาทางแก้ไขต่อไป การที่ข้าพเจ้าได้นำเอาต้นเหตุของธงกฐินและการสร้างบาปในงานบุญทางภาคอีสานมากล่าว เท่าที่ข้าพเจ้าได้ทราบเรื่องธงกฐินจากท่านผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ และอาจจะมีตำนานที่ผิดแปลกแตกต่างกันกับคำที่ข้าพเจ้าได้บรรยายมานี้ เป็นธรรมดานิยายชาวบ้านแต่ละแห่งแต่ละตำบล ย่อมจะผิดมากผิดน้อยต่างกันไป หากผู้ใดได้รู้ได้ทราบได้กรุณาให้ความรู้แจ่มแจ้งกว่านี้แก่ข้าพเจ้า เพื่อเป็นประโยชน์แก่เยาวชนต่อไป ก็จะเป็นพระคุณยิ่ง หากที่ได้บรรยายมานี้จะผิดถูกประการใด ขออภัยด้วยข้าพเจ้าขอรับผิดแต่ผู้เดียว และขอบคุณท่านที่ติดตามอ่านหนังสือชุดนี้ตลอดมา อสุรกายในเมืองมนุษย์ มนุษย์เราเกิดมาในโลกนี้มีอิสระ ทั้งการสร้างกรรมดีและกรรมชั่ว อย่าคิดว่าเราต้องมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์เป็นประจำตลอดไป ไม่รู้แก่ไม่รู้เจ็บไม่รู้ตาย อย่าคิดว่ากรรมนั้นไม่มีจริง หรือไม่สามารถที่จะติดตามมาสนองเราเมื่อปลายมือ ดังจะได้นำตัวอย่างชีวิตที่เกิดขึ้นสมัยก่อนของหญิงผู้หนึ่งซึ่งต้องชดใช้หนี้กรรมนอนทนทุกข์ทรมาน หญิงผู้นี้ไม่มีอาหารตกถึงท้องเป็นเวลาประมาณ6 เดือนแล้ว ไม่รู้ว่ามีชีวิตอยู่ได้อย่างไร เมื่อก่อนที่ผู้หญิงจะล้มหมอนนอนเสื่อ รูปร่างอ้วนเจ้าเนื้อ แต่อยู่ๆก็เป็นโรคอยากกินอะไรอยากกินจนใจจะขาด แต่ก็กินไม่ได้ของดีๆก็กลืนไม่เข้ากลืนไม่ลงคอมันตีบ น้ำก็หยดไม่ลง เมื่อหญิงผู้นี้ได้เริ่มป่วย ญาติพี่น้องก็รีบหาหมอที่มีชื่อมารักษา แต่หมอก็ไม่สามารถชี้แจงลงไปได้ว่าเป็นโรคอะไร เพราะไม่พบสาเหตุของโรคหมอตรวจดูทุกส่วนของร่างกายละเอียดถี่ถ้วนก็ปกติ ผิดแต่อยากกินอาหารแต่กินไม่ได้ เมื่อไม่มีอาหารตกถึงท้องแม้หมอพยายามรักษาก็ไม่สามารถจะช่วยอะไรได้ ระหว่างที่ป่วยร่างกายก็ยุบลงรูปร่างที่เคยอ้วนใหญ่เจ้าเนื้อสมบูรณ์ ก็ค่อยๆผอมลงเพราะอาหารไม่ได้ตกถึงท้องเพื่อหล่อเลี้ยงร่างกาย น้ำหนักตัวลดลงในระยะ6 เดือนรูปร่างก็เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก มันทรมานชีวิตหญิงผู้นี้อย่างสาหัสบางคนก็บอกว่าเป็นโรคประสาท ผู้รู้เรื่องดีก็ว่าโรคบาปกรรมรักษายากถ้าปัจจุบันนี้หมอคงให้อาหารทางร่างกายคงจะต้องทรมานอีกนานท่านผู้ให้เรื่องนี้กับข้าพเจ้าคือท่านอาจารย์คุณหญิงระเบียบสุนทรลิขิต ท่านเป็นผู้รู้เรื่องนี้ดีนับแต่เริ่มต้นจนอวสานแม้จะเป็นเรื่องเก่าแต่ก็มีสิ่งที่น่าคิดท่านได้กรุณาเล่าว่า หญิงผู้นี้สมัยก่อนยากจนเป็นแม่ครัวอยู่กับหญิงอายุผู้มั่งคั่งและสูงศักดิ์ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ใจบุญมีความศรัทธาสร้างกุศล ได้ใส่บาตรพระสงฆ์ทุกเช้าจำนวน100 รูป และมอบเงินให้แม่ครัวจับจ่ายอาหารมาทำ กำชับว่าต้องอาหารชั้นดีมาใส่บาตรเช้าถูกแพงเท่าไรเท่ากันหวังจะให้พระได้ฉันอาหารดีๆทุกวัน คอยเปลี่ยนอย่าให้ซ้ำพระท่านจะเบื่อ ไม่สนใจเรื่องเงินทองค่าใช้จ่ายแม่ครัวก็ตกปากรับคำว่าจะจัดอาหารดี จะไม่ให้ซ้ำให้พระท่านเบื่อ ที่สุดนายจ้างก็ไว้เนื้อเชื่อใจแม่ครัวจะเบิกอาหารใส่บาตรวันละเท่าไรก็มอบให้ ไม่เคยทักท้วงแรกๆแม่ครัวก็จัดการเป็นที่เรียบร้อยแต่ก็ยักยอกเบียดบังค่าอาหารใส่บาตรพระบ้างแต่ก็ไม่มากนัก ต่อมาเมื่อชินนานเข้าก็ได้ใจเท่าที่ยักยอกไว้ได้ยังน้อยไป ก็นึกว่าของอยู่ในห่อไม่มีใครรู้เราจะทำอะไรก็ได้จิตใจอกุศลก็เพิ่มขึ้นเริ่มทำอาหารถูกๆแล้วก็เบิกเงินนายจ้างว่าทำอาหารดีๆราคาแพงๆมาใส่บาตร นายจ้างพาซื่อคิดว่าตัวเป็นคนใจซื่อใจบุญ คนอื่นก็คงจะเหมือนตนก็หลงไว้วางใจมอบเงินทองค่าอาหารให้ตามคำเรียกร้องและสิ่งอื่นๆเวลาผ่านไปเป็นปีๆหญิงผู้นี้ยักยอกเงินทองจนเกิดมั่งคั่งขึ้นมา มีที่ดินปลูกบ้าน ลูกหลานมีเพชรมีทองใส่ร่ำรวยเพราะส่วนมากก็เบียดบังค่าอาหารใส่บาตรทุกเช้าเป็นประจำสิ่งที่ใส่บาตรห่อเรียบร้อยเช้าๆทุกวัน ก็คือถั่วงอกผัดน้ำมันราคาถูกๆจะมีอยู่ 3-4 ห่อก็ไว้แก้หน้าเผื่อนายจ้างสงสัย ทำเหลือไว้ให้นายจ้างดูให้รู้ว่าได้เห็นว่าเป็นอาหารชั้นดีราคาแพง เพื่อให้ถูกอกถูกใจ แม้คนในบ้านจะรู้ก็ไม่กล้าว่ากล่าวฟ้องนายแต่อย่างใด นี่ก็เป็นเหตุที่ทำให้หญิงแม่ครัวมั่งคั่งขึ้น แต่บัดนี้กำลังได้รับทุกข์ทรมานไม่รู้เมื่อใดจะสิ้นสุดในโลกมนุษย์ และจะต้องไปรับใช้หนี้กรรมจากความโลภอีกภพหนึ่งจนกว่าจะสิ้นกรรม โรคบาปกรรมในปัจจุบันนี้ก็คืออยากกินแต่ก็กินไม่ได้บางครั้งอยากกินเหลือเกินจนท้องร้องไห้ แต่เหมือนเป็นโรคคอตัน ซึ่งแม้แต่น้ำก็หยดไม่ลงคิดว่าอาหารใส่บาตรเช้าๆที่พระมารับบาตรประจำวันก็มีแต่ถั่วงอกผัดน้ำมันและจากนั้นก็จะเป็นน้ำเปล่าผัดถั่วงอก ความจริงก็มีอยู่อย่างเดียวทุกวันเป็นประจำพระท่านจะชอบหรือไม่ชอบเมื่อเขาศรัทธาก็ต้องรับไว้ฉัน ทั้งยังผัดเอาไว้มากๆค้างคืนค้างวันจนถั่วงอกบูดเสียก็ยังนำไปใส่บาตร และ ไม่สนใจว่าพระจะฉันได้หรือไม่ พระที่ท่านบรรลุธรรมชั้นสูงแล้วท่านก็ไม่สนใจในอาหารเพราะท่านฉันไม่ได้ติดรสอาหาร ท่านฉันเพื่อให้สังขารอยู่ได้เท่านั้น หรือเรียกว่าท่านกินเพื่ออยู่แต่พระท่านก็ยังปลงไม่ได้ที่ท่านยังมีความรู้สึกในรสอาหารเพราะท่านอยู่เพื่อฉันยังมีกิเลสท่านก็คงฉันอาหารบูดไม่ลงและฉันทุกวันเหมือนเหม็นเบื่อ นี่แหละกรรมที่ได้เบียดบังยักยอกเงินที่มีอำนาจจิตศรัทธาเพื่อสร้างกุศลทำของดีๆถวายพระ กลับได้ของเลวๆผิดเจตนาของผู้ศรัทธาตั้งใจจริงซึ่งนับว่าบาปหนัก ฉะนั้นไม่ต้องรอถึงชาติหน้าเพียงชาตินี้กรรมก็ตามสนองเห็นทันตาแล้ว อาจารย์หญิงท่านบอกว่ายังไม่ทันตายก็เป็นอสุรกายหรือเปรตในร่างมนุษย์ พระอรหันต์โปรดไม่ถึงแม้แต่อยากน้ำก็ดื่มไม่ได้เพราะกรรมชั่วที่ตัวได้สร้างไว้ตามสนอง เมื่อข้าพเจ้าได้รับเรื่องนี้จากท่านอาจารย์คุณหญิงที่เคารพนับถือมาแล้ว พิจารณาดูก็จะเห็นได้ว่า ชีวิตแต่ละบุคคลไม่ว่าชายหญิงเมื่อสร้างกรรมไว้แล้วหากมีผู้รู้เห็นใกล้ชิดตลอดมาในชีวิตประวัติแล้ว จะเห็นได้ว่ากรรมใดที่ผู้นั้นได้สร้างไว้ก็จะติดตามสนอง เมื่อใกล้จะจากโลกนี้ไปต้องทุกข์ทรมาน เมื่อรู้ตัวว่าผิดบางครั้งก็สายเกินไป บางครั้งก็ยังมีเวลากลับใจ หญิงผู้นี้กำลังรับกรรม และแม้จะมั่งมีเงินทองเพียงใดก็ไม่สามารถจะหาผู้ที่รักษาโรคบาปกรรมให้หายได้ เงินทองที่ได้มาโดยไม่สุจริต เบียดเบียนหรือเบียดบังทางทุจริตจิตโลภทำให้พระสงฆ์ได้รับความเดือดร้อนเป็นต้นเหตุแห่งกรรมตามสนอง เมื่อตัวจะตายแม้ว่าจะมีทรัพย์สินมากมายเพียงใดก็ขนเอาไปไม่ได้ซ้ำกลับเป็นโทษ หากมีนรกก็ต้องไปเสวยทุกข์อยู่ในขุมนรกเป็นเปรตอสุรกายต้องทนทุกข์ทรมานอย่างสาหัส อยากกินอะไรก็กินไม่ได้เพราะกรรมชั่วตามที่ตนได้สร้างไว้เมื่อยังมีชีวิตอยู่ในเมืองมนุษย์ต้องชดใช้จนกว่าจะสิ้นสุดกรรม ฉะนั้นผู้มีปัญญามีสติจึงไม่คิดประมาทใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังไม่ให้ออกนอกขอบเขตของวงศีลธรรมถือศีลชอบอย่าอยู่นอกเขตของวงศีลธรรมจะทำให้จิตใจห่อหุ้มไปด้วยกิเลสตัณหา มัวเมามืดมน แสงสว่างของธรรมไม่สามารถส่องเข้าไปถึงชีวิตจิตใจ ก็มีแต่ความเศร้าหมองหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลา เมื่อกรรมตามสนองย่อมทำลายอนาคตตนเอง ทำลายชื่อเสียงของวงตระกูล และนี่เป็นตัวอย่างของหญิงผู้เป็นโรคบาปกรรม ที่มองไม่เห็นชัดเจนอย่างเงาบนกระจก ฉะนั้นหากท่านได้พิจารณา มิใช่อ่านแล้วผ่านไป คิดว่าไม่เป็นเรื่องไร้สาระก็คงจะได้ประโยชน์ทางใจบ้างระยะ6 เดือน ก่อนจะตายอยากกินอาหารอยากดื่มน้ำแต่ตนเองได้กลายเป็นเปรตอสุรกายไปแล้ว อย่างโบราณบอกว่าปากเท่ารูเข็ม พอจิตดับก็ดิ่งไปสู่นรกคงจะต้องทุกข์ทรมานชั่วกันกว่าจะสิ้นสุด